ไม่เมื่อกี้ผมไปเจอโหมดอะไรไม่รู้นี่โอ้โหกันเกมแบบ ใช่ไหม ทดสอบเล่นไปเมื่อกี้โอ้โหโคตรมันเดี๋ยวเราลอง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 เล่นดู <laughs> คนเล่นเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยฟอร์ดนง Fortnite นะ เมื่อกี้มันเป็นโหมดอะไรไม่รู้ คิวชิวตัวหนึ่งมันจะเปลี่ยนปืนอะไรประมาณนี้ เหี้ยแม่งโคตรเท่เลยตัวนี้ โว้ว fuck dude <laughs> Are you kidding me? <laughs> อันนี้เป็นอวกาศวะไอ้เหี้ย โอ้โหมันจะยิงกระต่ายไหมเนี่ยฮัลโหล God damn it <laughs> มันโคตรมันในโหมดที่เหี้ยอะไรไม่รู้ โอ้โหโดนเป็นหนึ่งเม็ด ย่า What the fuck เราจะยิงหัวมันนะ เราจึงจะชนะ ไล่ยิงหัวมัน โอ้ไม่ได้เลยวะ What? What the fuck man? โอ้ปืนนี้มันกระจายว่ะ เออ ทำแม่งกูยิงไม่โดนเลยสัตว์ อ๋อ damn it อ้าว fuck bitch อ้าว shit เมื่อกี้ผมไปโคตรลั่นเลย คือแบบ ว้าว shit โอ้โหยิงไม่โดนเลยว่ะโอเค What the heck Oh what the fuck shit เกมปืนปืนที่อะไรวะนี่ Damn it Damn it shit โอ้ยเฮียแม่งโคตรมันเลยอ่ะ เฮ้ยโคตรมันนะครับน้องๆน้องๆก็มาเล่นดูนะครับน้องๆนะ นะน้องๆนะน้องๆน้องๆนะน้องๆนะ อ้าวเชิดผมไม่น่านั่งเลยเมื่อกี้โหคือแบบ แพ้เลยครับนั่งเมื่อกี้โหรู้เลยว่าต้องแบบ ต้องนั่งไม่ได้แน่นอน โอ้โหได้ปืนปืนคู่อ่ะ เดี๋ยวต้องหลอยเราต้องหลอยตัวที่มันแบบยืนอยู่นิ่งๆอ่ะเออคือตัวนั้นนี่ได้แน่นอน โอ้โห อู้สไนวะ อู้สไนวะเย็ดเค ที่หาหาตัวนั้นตัวนั้นอยู่ไหนตัวนั้นอยู่ไหน โอ้ มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ ว้าว ว้าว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  ว้าวอืมอืม อืมอืมคิดว่าคิดว่าเก๋าเหรออืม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  โอ้โหผมก็เทพเหมือนกันนักเนี่ยเหรอ ว้าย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  อ้า เฉียด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แม่งมันจัดเลยแค่หมดแรงไปแล้ว เปลี่ยนปืนใหม่ เอ้ยเอ้ย โอ้ยระเบิดวะระเบิด ระเบิดวะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ระเบิดว่ะผมได้ระเบิดว่ะเยอะแค่ <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรวะ แม่งโคตรมันเลยอ่ะ โคตรมันเลยไอ้ ไอ้ ปาไปเรื่อยปาไปเรื่อย โห ผมแพ้ว่ะ ได้ที่ไหนวะเออ โอ้มันดีว่ะ โอเค ไว้เจอกัน ในคลิปหน้านะครับผมก็ไปละ มาเทสๆเฉย